สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี รถตู้ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถตู้ Toyota Commuter เกียร์ออโต้อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ แต่ก่อนเราไปรับชมกันนะครับ ผมขอรบกวนพี่ๆแค่ สอง วินาทีนะครับ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ถ่ายคลิปนะครับ ให้พี่ๆชมกันต่อไปอ่าหากกดไลค์ กด Subscribe แล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับ คันนี้เป็น Toyota Commuter นะครับ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลแท้นะครับ คันนี้เป็นปี หนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งแปด เป็นของล็อตกรมอนามัยอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ ผมเคยถ่ายไปแล้วคันนี้ตอนที่เป็นรถแรกรับนะครับ แต่ตอนนี้ปรับสภาพเสร็จแล้วสวยแล้วพร้อมใช้แล้วนะครับ คันนี้ เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ ฮอถอหกหนึ่งศูนย์แปด นะครับ โฉมนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นโฉมกันดั้มนะครับ หน้าสั้นหลังคาสูงนะครับ ใช้งานสะดวกเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับเหมาะสำหรับเอาไปทำรถบ้าน เอาไปใช้ในครอบครัวนะครับ เพราะว่าเบาะเนี่ยเขาทำให้แล้วนะครับ เป็นเบาะแบบพับนะครับ ใช้งานสะดวกนะครับ เป็นอเนกประสงค์สุดๆเลย นี่ครับโฉมนี้ก็จะมีเป็นไฟ multi-reflector นะครับปรับระดับอัตโนมัติ โคมไฟใสๆใหม่ๆแบบนี้นะครับ เดิมแท้โรงงานโตโยต้าแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับ จะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะครับ เป็นโฉม minor change แล้ว ด้านล่างนะครับ ก็มีติดไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ เวลาเราขับตอนกลางคืนตอนเช้ามืดตรงนี้ก็ช่วยได้จริงๆนะครับ ใช้งานได้จริงๆเลย อันนี้นะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งนะที่ผม พูดไปในทุกๆคลิปนะครับ ก็คือรถเนี่ยครับของกรมอนามัยเนี่ยรถหมอเนี่ยครับ เขามีดีตรงที่เขาไม่ได้จอดตากแดดตากฝนบ่อยนะครับ สังเกตจากแผงจิ้งหรีดตรงนี้นะครับดำสนิทนะครับ กระจกตรงนี้ก็ดำสนิทเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ให้ดูผิวพรรณครับ อันนี้รถปรับสภาพแล้วนะครับ พร้อมใช้นะครับ พร้อมส่งแล้ว พี่พี่ท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ หรือแอดไลน์ที่เบอร์นี้ก็ได้นะครับ สเปคของรถกรมอนามัยนะครับ คันนี้จะได้เป็นยาง Bridgestone นะครับ อันนี้ยางปี สองสิบ นะครับ ยังใช้งานได้อีกเยอะนะครับ แล้วก็ตัวล้อนะครับ จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ สีน้ำตาลทองนะครับ สิบหก นิ้ว ปกติเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นล้อกระทะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่อันนี้ได้เป็นล้อที่เป็นแม็ก เป็นแม็กอัลลอยด้วยนะครับ เป็นแม็กกึ่งๆแฟชั่นนะครับ สวยงามนะครับ สีทอง นี่พาไปดูนะครับ ผิวพรรณรอบๆก่อนที่จะเข้าไปดูด้านในนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันเช้าวันที่สองพฤศจิกายนนะครับ วันพุธ ที่แดดแรงมากนะครับ อันนี้ผมแค่เจ็ดโมงกว่าๆเองนะครับ แดดแรงมากๆเลยครับ ให้ดูรอยสันรอยขอบนะครับ รอยซุ้มล้อนะครับ เดิมสวยจริงๆนะครับ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิมนะครับ ด้านหลังนะครับ ต้องบอกเลยว่าออปชันของคันนี้ครับที่เพิ่มมาให้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือติดจอ Android นะครับ กล้องหน้ากล้องหลังให้แล้วนะครับ นอกจากพวกตัวล้อแม็กนะครับ แล้วก็เบาะแบบพับ นี่กล้องหลังจะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ คิ้วตรงนี้ก็ดำสนิทนะครับ เดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูนะครับ ให้ดูจุดสำคัญนะครับ ของท้ายว่าเดินโดนชนหรือเปล่าเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ต้องดูไฟกันก่อนเลยนะครับ คันนี้เป็นไฟของไทยโคอิโตะนะครับ โรงงานเดิมแท้แน่นอนนะครับ ไฟท้ายแท้นะครับ ให้ดูรอยเอ่อตัวเม็ดอาร์คนะครับ รอยมาร์กนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ครบเลย สีขาวจะเห็นยากสักนิดนึงนะครับ เม็ดอาร์คนี่อยู่ครบเลย ดูด้านบนนะครับ ด้านบนก็ เอ่อตัวน็อตเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ นี่รอยเม็ดอาร์คนะครับ แล้วก็รอยมาร์กนี่อยู่ครบๆเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ตามมาตรฐานเพชรยนต์นะครับ คัดแต่รถเกรด A นะครับ มาให้ลูกค้า ได้เลือกใช้กันนี่ไทโคอิโตะนะครับ ไฟท้ายเดิมแน่นอน นี่ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับสำหรับท้าย <coughs> ท้ายก็มีลำโพงสี่จุดนะครับ ด้านหน้ามีลำโพงสองจุดที่ผมบอกไปนะครับ มันมีความอเนกประสงค์นะครับ ของรถกรมอนามัยเกียร์ออโต้ หนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งแปด นะครับ เบาะจะเป็นแบบพับขึ้นแบบนี้นะครับ สไตล์คล้ายๆพวก Fortuner นะครับ ก็ได้พื้นที่ด้านหลังเหลือนะครับ ไว้ใส่ของนะครับ เผื่อเราไปแคมปิ้งนะครับ หรือไป เที่ยวกับครอบครัวไปต่างจังหวัดเนี่ยครับ ไปกัน ห้าหก ท่านนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ เหลือพื้นที่ไว้วางของได้นะครับ ค่อนข้างอเนกประสงค์เลย หรือเอ่อมีผู้โดยสารเยอะแล้วก็พับลงมานั่งได้นะครับ ด้านหลังนั่งได้เก้าท่านเลย นี่มีถังดับเพลิงให้แล้วนะครับสำหรับสเปครถหมอนะครับกรมอนามัยมีถังดับเพลิงให้แล้ว มาดูผิวพรรณนะครับ ทางด้านขวากันบ้างครับ ด้านขวาที่ไม่มีแดดนะครับ นี่ก็จะเห็นชัดกว่าเดิมนะครับ ด้านไม่มีแดดแบบนี้ นี่ผมยืนห่างประมาณสักสี่เมตรนะครับสาม สามสี่เมตร สังเกตทั้งรอยตรงกลางรถนะครับ ที่เป็นเอ่อรอยสันรอยคมนะครับ ของตัวรถนี่ชัดเจนมากๆนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ ด้านล่างก็ชัดนะครับ คันนี้รถสวยพร้อมใช้แล้วนะครับ ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับสำหรับรถตู้เนี่ย เกียร์ออโต้นี่น่าจะเหลือประมาณแค่หกคันนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อผมได้เลย ราคาเริ่มต้นนะครับที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ จนถึง แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ยจะมีสามคันนะครับ เป็นปีหนึ่งแปดนะครับ แล้วก็เป็นสเปคแบบนี้เลยครับที่ผมกำลังรีวิวสองคัน อีกหนึ่งคันเนี่ยผมว่าจะไปก่อน เพราะว่า เขาจะเป็นเบาะแบบ fix นะครับสามแถวเก้าที่นั่งที่สำคัญเนี่ยคันเนี่ยมีจอกลางสิบห้านิ้วให้ด้วยนะครับคันนั้นจะเป็นของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ไม่ใช่เบาะแบบพับแบบนี้นะครับ เป็นเบาะเอ่อ วี พี นะครับ สามแถวเก้าที่นั่งแล้วก็มีจอกลางนะครับ ลองไปเลือกชมคลิปเก่าได้นะผมทำรีวิวไปแล้ว เดี๋ยวรอคันนั้นนะครับ ปรับสภาพเสร็จเก็บงานสีชิ้นเล็ก ล้างเสร็จนะครับ ผมจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนั้นผมมั่นใจนะครับ ว่าลูกค้าสนใจเยอะเพราะมีคนถามเยอะนะครับคันนั้นถามเยอะที่สุดเลย นี่ มาดูด้านในกันบ้างนะครับ ด้านในนี่ตรงนี้ครับรอยเลยไม่ คันนี้คนขับเก่งนะครับ รักษารถดีมากๆเลยนะครับ เดิมๆจริงๆคันนี้ ด้านเอ่อด้านหน้านะครับคันนี้อ่าให้ดูเลขไมล์ครับ เก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบ กิโลนะครับแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้นะครับ จอ Android นะครับเกียร์ออโต้สี่ speed นะครับ มีกล้องหน้าให้แล้วนะครับ กล้องหลังก็มีให้นะครับ สวยงามนะครับคันนี้ เดี๋ยวพาไปดูด้านในฝั่งด้านหน้านะครับ ด้านในฝั่งห้องผู้โดยสารนะครับ ก่อนปิดคลิปกันนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ผมพาจัดนะครับ พาจัดดอกเบี้ยที่ถูกให้พี่ๆได้นะครับ ดอกเบี้ยนะครับต้องบอกเลยว่าเพียงแค่ ดอกเบี้ยเนี่ยเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับพี่ๆที่เครดิตดีนะครับ ผ่อนดีผ่อนตรงนะครับ มีประวัติเครดิตดี สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ ได้สูงสุด ห้า ปีนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนต้องการผ่อน เจ็ด แปด เจ็ด ปีนะครับ แปดสิบสี่ เดือนก็ทำให้พี่ๆได้นะครับ มีเบาะ วี ไอ พี ใหญ่นะครับ ด้านหน้าเป็นกัปตันซีทสองที่นั่งแบบนี้นะครับ นั่งสบายๆ แถวที่สองนะครับ ก็จะเป็นเบาะ วี ไอ พี ใหญ่สามที่นั่งนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นเบาะแบบพับนะครับ เบาะหนังแบบพับ นั่งได้สี่ที่นั่งรวมแล้วเป็นเก้านะครับ ถังดับเพลิงมีให้ครบนะครับ ค้อนมีให้ครบนะครับสองที่ แบบนี้นะครับ สวยน่าใช้ ด้านบนทำความสะอาดแล้วนะครับ ใสๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ แอดไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถนะครับ เรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับ ใช้เงินกี่บาทอะไรแบบนี้นะครับ ประกันกี่บาททำต้องทำชั้นไหนนะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ คลิปผมนะครับ สรุปสั้นๆนะครับ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ มาตรฐานเพชรยนต์นะครับ ต้องบอกเลยว่ารถดีนะครับ มีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ ผมแค่มานำเสนอนะครับ ให้พี่ๆชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปผมนะครับ เพราะว่าพี่ๆจะได้ชมนะครับ เอ่อ รถสวยๆแบบนี้นะครับ ผมสัญญานะครับ ช่องรถตู้ผมจะอัปเดตทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ ยังไง ขอบคุณพี่ๆมากนะครับ วันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ
Open your eyes.